และวันนี้ทนายอนันต์ชัยก็ไปนะครับไปร้องที่พม.นะครับไปร้องที่พม.เอาผิด นะเอาผิดไปที่ส่วนของครอบครัวพ่อแม่ของเด็กนะครับ ทนายความและก็เป็นประธานมูลนิธินายก กองทัพธรรมนะพร้อมกับดร.ประยุทธ์นะประเทศเสนาหรือว่ามหาหมีรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะฮะ
น้องไนท์เนี่ย
ถึงเรื่องนี้ฮะ
มาแสวงมาโฆษณาโดยสร้างเป็นซีรีส์ท่านรัฐมนตรีถามว่า
นี่ครับ
อยากจะเรียกร้องพี่น้องสื่อมวลชนประชาชนในส่วนของพมเนี่ยก็เกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กสองห้าสี่หก มาตราหลักๆคือยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดมาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นมาตราที่ห้ามนำเด็กมาโฆษณาในการที่แสวงหาผลประโยชน์ปรากฏว่าในเรื่องของน้องไนท์เนี่ยมีการนำน้องไนท์เนี่ยมาแสวงมาโฆษณาโดยสร้างเป็นซีรีส์ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเพจนิรมิตเทวาจุติและ ติ๊กต็อก เทวาจุตินิรมิตเทวาจุตินะครับจนกระทั่งสร้างเขาเป็นเด็กวิเศษนะครับสามารถที่จะเชื่อมจิตได้เชื่อมจิตก็คือนำแสง สีทองจากพระองค์สักยมุนีมาสู่เขาแล้วก็ตัวเขาเองก็เชื่อมจิตไปยังผู้ปฏิบัติธรรมนั่นหนึ่งเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นที่สองก็คือเวอร์ชั่นที่สอนในสมาธิ ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนี้ไม่มีบัญญัติหรือไม่มีการสอนไว้ในพระไตรปิฎกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้แหละครับการที่ตัวเองอ้างว่าเป็นลูกพุทธเจ้า ก็ดีเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมก็ดีหรือว่าเป็นอนาคามีก็มีหรือว่าเป็น เพชรภัทรนาคานาคราชก็ดีเนี่ยเป็นการอวดอ้างอวดสรรพคุณเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษแล้วได้มาซึ่งลาภสักการะนะครับในส่วนของพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยมันก็เข้ามาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับที่เอาเด็กไปแสวงหาผลประโยชน์โดยการโฆษณานะครับมันมีบางช่วงบางตอนที่เด็กเนี่ยไม่ไหวนะครับได้มีการ เชื่อมจิตอีกอันนี้ก็เป็นการทรมานเด็กนะฮะเป็นการทรมานเด็กที่มีการใช้เด็กอันนี้ก็ผิดมาตรา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อีกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพมเนี่ย ผมก็เลยบอกกับท่านเลขาว่าท่านไม่ไม่ต้องไปแตะเรื่องพรบ คอมพิวเตอร์แต่เฉพาะเรื่องพรบคุ้มครองเด็กสองห้าสี่หกพอนะครับใน
นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ นี่ทนายอนันต์ชัยนี่เป๊ะมากท่านผู้ชมฮะ
ใช่
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ท่านผู้ชมฮะ จะสามปีแล้ว
อืม
จะสามปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการสร้างเรื่องสร้างเรื่องโดยใครครับพ่อแม่เด็กครับ สร้างเป็นซีรีส์เลยนะฮะรายละเอียดเนี่ยลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยยี่สิบแปดครั้ง นะครับ แล้วก็ยังอวดอ้างเยอะ ว่าเด็กคนนี้ลงไปนะในนรก แล้วก็มีเพื่อนเป็นยมทูต
อืม
แล้วก็ไปไปฉุดเอาคนที่มีบุญขึ้นมานะขึ้นมาหาพระศรีอานอะไรเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปีหกสี่นะเห็นไหมฮะ โอ้โหแล้ววันนี้ก็แน่นอนฮะทนายอนันต์ชัยซึ่งแม่นเป๊ะขนาดนี้ก็ มีการ วิจารณ์ไปที่สำนักงานพระพุทธนะฮะ
มีหรือไม่ ถามถึงสี่ครั้งนะ แทนที่จะตอบว่าไม่มี ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะไม่มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกมันก็จบ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีในพระไตรปิฎก แล้วไปยกใครมาอีกครับไปยกนิกายมหายานทิเบต ไปพูดทำไมครับผอ.บุญเชิดพูดทำไม นี่เราพุทธเถรวาท ถ้าหากว่ามีผอ.อย่างเงี้ยมาดูแลสำนักพุทธเจ๊ง ผมฟังแล้วขัดหู ถ้าอยู่ในศาลผมซักตายเลย ผมถามว่าผมถามคุณที่ว่าเชื่อมจิตเนี่ย มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ ไม่มีจบแต่ที่ตอบเลี่ยงบาลีเลี่ยงไปเลี่ยงมาสุดท้ายท่านรัฐมนตรีสามครั้งที่สี่ถึงตอบว่าไม่มีแล้วก็ไปยก ทิเบตมาอีก ประชาชนก็งงไปอีก อะไรของคุณเนี่ย ผมว่ายุบไปได้แล้วมึงให้มหาหมีเป็นผอ.สำนักพุทธดีไหมเนี่ย ตอบก็แบบศรีธนนชัยอ่ะ ผมไม่สนใจพวกคุณหรอกมันต้องบอกว่าลัทธิเชื่อมจิตไม่มีเพราะอะไร แล้วคุณก็ยกพระไตรปิฎกมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า อเนชสมาธิก็ไม่มีที่เขาอ้างหนึ่งสามสี่ห้า คุณตอบให้มันมีภูมิหน่อยท่านรัฐมนตรีถาม
นี่โอ้โหเป็นไงฮะ
อืมอืม
อันนี้โดนคนเสื้อดำนะ ที่นั่งแถลงกันสามคนนะฮะก็คือคณะทำงานก็คือนายบุญเชิดกิติสังกุลคนนี้ฮะโดนคนนี้ฮะ เขาถามว่าเชื่อมจิตเนี่ยมีอยู่ในหลักธรรมคำสอนมีอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่พระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีไหม
อืมอืม
คุณก็ตอบมามีไม่มี
อืม
คุณไม่ต้องไปบอกถ้าเกิดทำเป็นนิกายโน้นนิกายนี้เทียบกับทิเบตอะไรเงี้ย
อืม
อธิบายทำไม
อืม
ทนายบอกอธิบายทำไมของเรามันพุทธเถรวาท
ครับ
เออตอบไปตรงไปตรงมานะ เสียไหมฮะ เห็นไหมฮะ ทนายอนันต์ชัยยังบอกยังบอกกับนักข่าววันนี้เจอผมเนี่ย วันนี้มาที่ออฟฟิศเราอะ
ใช่
วันนี้เจอผมยังบอกเลย พี่กนกจะเอาพระไตรปิฎกไหมอยากจะเอาไปอ่านไหมเฮ้ยมีเหรอ ผมมีผมยังถามนักข่าวเลยใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับพระไตรปิฎกผมแจกให้เลย
เห
ขนาดนี้เลยนะแม่นขนาดนี้ คิดดูสิฮะ
ผมว่าวันนี้มีความคืบหน้าหลายด้าน เอาชุดใหญ่ก่อนชุดใหญ่ก็คือที่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะคุณพิชิตชื่นบาน ก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มากันครบมากันเยอะนะฮะมีทั้งคุณพิชิตชื่นบานมีทั้งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาคุณอินทพรจันเอี่ยมนะฮะแล้วก็มีคุณบุญเชิดกิตติธารางกูลนะฮะคนนี้เป็นเป็นประธานคณะกรรมการทำงานตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลข่าวสาร ก็ ใจความสำคัญเนี่ยนะวันนี้ในที่ประชุมนี้มาให้ความกระจ่างเรื่องของ เชื่อมจิตนั้นเนี่ยมันมีจริงไหม
อืม
นะเชื่อมจิตนั้นมันมีจริงไหมเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวฟังจากคุณพิชิตชื่นบานก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยฟังจากคุณบุญเชิดกิติธารางกูลนะครับ
อยากจะให้ย้ำฟันธงว่ากรณีที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน กล่าวอ้างว่ามีการเชื่อมจิตได้กล่าวอ้างว่าเป็นบุตรพระพุทธเจ้าหรือกล่าวอ้างใดๆที่เป็นลักษณะอภินิหารทำให้เกิดความเชื่อความศรัทธาเนี่ยอยากให้ทางสำนักพุทธโดยท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มาวันนี้ตอบเลยชัดเจนว่า เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับ
ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกครับท่านครับเพราะว่าสิ่งที่เราการันตีคือเราต้องใช้คัมภีร์หลักคือพระไตรปิฎกท่านครับเมื่อไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็เป็นอันรู้ว่าปัญญาชนวิญญูชนคงต้องศึกษาต่อว่าแล้วสิ่งที่เขาพูดมาจริงหรือเท็จเพราะสิ่งที่ผมพูดย้ำทุกครั้งว่าผมจำเป็นต้องใช้ พระไตรปิฎกเป็นตัวอ้างอิง ทุกบรรทัดครับท่านครับ
และเมื่อพระไตรปิฎก ไม่มีปรากฏเนี่ย ภาษาไทยการสื่อสารง่ายๆแล้วแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
ให้ผมตอบเลยใช่ไหมท่าน ครับไม่จริงท่านครับ
เราต้องกล้าหาญตอบครับ
ไม่จริงอ่าหนึ่งคือไม่จริง สองท่านครับ ที่จะการันตีเรื่องไม่จริงก็คือว่าในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเราเนี่ย ไม่มีเรื่องแบบนี้ในพระไตรปิฎกนะครับทีนี้ อาจจะถามต่อว่าแล้วมีหรือไม่ ถ้าในคติของพระพุทธศาสนาฝ่ายฝ่ายมหายานอย่างเช่นท่านก็คงก็เคยได้ยินในส่วนของทางทิเบตของเขาก็จะมีนะครับที่มีความเชื่อของเด็กที่อวตารลามะองค์ที่สิบสาม สิบสี่ขึ้นมาโดยลำดับและมีการไปพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นลามะองค์ถัดไปนั่นเป็นฝ่ายของมหายานเพราะนั้นเราอยู่ในประเทศไทยเราเรายึด เถรวาทเท่านั้นนะครับ
ถึงแม้ว่าพศจะไม่มีอำนาจในการ ห้ามหรือระงับยับยั้งบุคคลที่กลุ่มบุคคลที่เผยแพร่ คำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎกแต่เราก็ทำงานร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาโดยตลอดโดยเฉพาะในพื้นที่ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเราก็ทำงานร่วมกันโดย รอบคอบรัดกุมแล้วก็อำนาจที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการใดก็ดำเนินการแล้วค่อยๆยกระดับนะครับมีการยกระดับมาตรการขึ้นมาตามกระบวนการของกฎหมายที่ในหน่วยงานนั้นรับผิดชอบนะครับแล้วก็ ในส่วนขณะนี้ ได้มีองค์กรภาคเอกชนนะครับได้ยื่นเรื่องไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้วจึงเป็นหน้าที่ของพศ จะต้องมาให้ความกระจ่างให้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องคือเราเราเราไม่มีอำนาจแต่ถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราก็จะแจ้งเจ้าคณะผู้ปกครองนะครับ ให้ดำเนินการนะครับ
นี่นะฮะประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงฝั่งของคุณบุญเชิดนะ
อืม
จากการสืบค้นข้อมูลในพระไตรปิฎกการเชื่อมจิตไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกแต่อย่างใด
อืมอืม
และยังขัดต่อหลักธรรมคุณหกประการแต่ยอมรับว่ามีความพยายามเทียบเคียงในพระไตรปิฎกว่าสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ตรัสสนทนาธรรมต่ออรหันต์ข้ามวันข้ามคืนพร้อมกับมองว่าคำกล่าวอ้างของเด็กต่างๆขอให้ ต้องนึกถึง พระพุทธศาสนาเป็นหลักแห่งความจริงและความรู้ส่วนคุณวุฒิที่เด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะอยู่ในการปกครองของบิดามารดา
กล่าวอ้างใดๆเป็น
และ ไม่ได้มีการเรียนพระปริยัติธรรม
อภินิหาร ทำให้
กลับมีการแสดงออกต่อสาธารณะในลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดความเชื่อ
ศรัทธาเนี่ย ให้ทาง พุทธโดยท่านผู้ทรง
คุณบุญเชิดบอกว่า
เนี่ยตอบ
ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกว่าเป็นจริงหรือเท็จ
เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับ
เป็นเรื่องไม่จริงเนื่องจากในนิกายเถรวาทไม่มีในพระไตรปิฎก
ไม่ปรากฏ เพราะว่าเชื่อ คือเราต้อง
อืม
แต่ในฝ่ายมหายานก็อาจจะมีการได้
ในพระไตรปิฎก
แต่ไทยยึดเถรวาทเท่านั้น
หรือว่าวิญญาณวิญญชนของ
นะฮะ
ถามต่อว่า
อืม
การกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายไหม
สิ่ง มา
อันนี้คุณพิชิตตอบพิชิตคุณพิชิตบอกว่าเรื่องกฎหมายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะ สิ่งที่ ทุกครั้งว่า ต้องใช้
คือประมาณว่าสรุปแล้วเนี่ยนะพอวันนี้ให้ความกระจ่างว่าเชื่อมจิตเนี่ยมีไหม
และเมื่อ
คำตอบคือไม่มี
อ่า
ไม่มีเสร็จแล้วทำยังไงต่อ เป็นหน้าที่ของตำรวจ
อืมอืม
นักข่าวก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมวันนี้ไม่เชิญตำรวจมาเชิญมาไม่ได้เพราะว่าถ้าให้ตำรวจมาอยู่ตำรวจไม่เป็นกลางแต่ว่าเท่ากับว่าวันนี้เขา ทางสำนักพุทธและทั้งชุดเนี่ยให้คำตอบแล้วว่าเชื่อมจิตไม่มี
อ่า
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 ฉะนั้นหลังจากนี้เป็นหน้าที่ตำรวจ
สองนะครับ
อืม และทางนี้เขาพร้อมจะไปเป็นพยาน
จริงก็คือใน
ใช่
ให้กับฝ่ายที่
ศาสนาฝ่ายเถรวาท
เอ่อให้กับฝ่ายที่ไปแจ้งความ
ไม่มีเรื่อง นี้ในพระไตรปิฎกนะครับ
นะฮะ ถ้าในสถานการณ์นี้ก็คือฝ่ายของทนายอนันต์ชัย
หรือไม่
อ่า
ที่ไปแจ้งความไปแจ้งความฝ่ายที่บอกว่าเชื่อมจิตมี
ทางคติของ ฝ่ายมหายาน
อืม
ถูกไหมฮะ
ท่านก็คงก็เคยได้ยินในส่วนของ
นี่ นะมันที่สุดมันต้องมาถึงจุดนี้
ของเขาก็จะมี
ไม่ได้บอกให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยไปเป็นหัวหอกในการแจ้งความไม่ใช่
ใช่
แต่ว่ารัฐมนตรีเขาต้องการว่าสำนักงานพระพุทธเนี่ยต้องเป็นหลักในการชี้ถูก ชี้ผิดนะชี้ จริงหรือไม่จริงได้
ใช่
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้ามันเกิดเกี่ยวกับ แม้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เกิดเกี่ยวกับวัดวาอารามไม่ได้เกิดในพระ รูปหนึ่งรูปใดไปทำแต่เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเป็นสำนักงานพระพุทธเนี่ยเราจะนั่งเราจะนิ่งหัวโดไปได้ยังไงเราต้องบอกใช่ไหมแค่นี้เอง
ใช่ เออ ใช่
นะวันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
เออ นี่
เออ
คือ
อันนี้คือสิ่งที่ผอ.คนเนี้ยควรทำตั้งนานแล้ว
ใช่
ควรทำตั้งนานแล้วไม่ใช่พอตั้งหลักปุ๊บมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเห็นไหมถ้าตั้งหลักแบบนี้จบ
จบเลย
ถ้าตั้งหลักคุณผอ.คนเนี้ยไปตั้งหลักว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นดูซิมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับพระรูปไหนวัดไหนหรือเปล่าอ๋อไม่มีเลยนี่เกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งไม่ใช่หน้าที่ของเราครับเห็นไหม
อืมใช่
ถ้าอย่างนี้มันง่าย
ใช่ เออ
เออแต่เราควรจะแบบควรจะเป็นที่พึ่งให้กับสังคมได้ไง
คือผอ. สำนักพุทธ ใช่ใช่
เพราะเราคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นหลักให้ได้ต้องเป็นหลักให้กับชาวพุทธได้มันมีหลายๆคนที่พยายามตั้งตัวเองเป็นลัทธิขึ้นมาแต่คุณต้องบอกได้ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่
ใช่ เออ เอ อใช
อันนี้ถูกอันนี้ผิด
่
บอกชาวพุทธได้
ไม่ใช่หลักกลายเป็นทนายอนันต์ชัย ตอนนี้ทนายอนันต์ชัยเป็นหลัก คนอยากจะรู้ข้อเท็จจริงนะทั้งหลักธรรมคำสอนพระไตรปิฎกและก็ตัวบทกฎหมายเดี๋ยวนี้ก็ไปถามใครเขาไม่ถามคุณนะ เขาไม่ถามคุณซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานพระพุทธก็ไปถามทนายอ่ะเอาคิดดูสิ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
อืม
มันบิดเบี้ยวไหม